หลังจากที่เราได้ดูเรื่องของการใส่ bullet ไปในคลิปที่แล้วกันนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งมีลักษณะการทำงานคล้ายกันกับ bullet นั่นก็คือ Numbering หรือว่าลำดับเลข เราลองไปดูตัวอย่างงานและวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ Numbering ก็คือการใส่ลำดับเลขลงไปที่ด้านหน้าของรายการที่เราต้องการนะครับ สิ่งที่เหมือนกันระหว่าง Bullet กับ Numbering ก็คือ มันจะใส่ลงไปที่ด้านหน้าของรายการเท่านั้น และเวลาใส่ลงไปแล้วมันจะถูกลำดับลงไปโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือถ้าเป็น Bullet นั้นจะแสดงขึ้นมาในลักษณะของสัญลักษณ์ แต่ถ้าเป็น Numbering จะแสดงขึ้นมาในลักษณะของตัวเลข เรามาลองดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าต้องการที่จะใส่ Numbering ลงไปยังลำดับที่ 2 ก็คือ หัวข้อที่เขียนว่า Bullet เราก็นำเคอร์เซอร์คลิกลงไปที่บรรทัดนั้น จากนั้นก็ไปที่แท็บ Home แล้วก็ไปหาเครื่องมือที่มีชื่อว่า Numbering ก็คือตัวนี้นะครับ คลิกลงไปที่สัญลักษณ์ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็นหมายเลข1ก็คือการใส่ลำดับเลขไปแล้ว ถามว่าทำไมมันถึงขึ้นหมายเลข1ทั้งๆที่อยู่รายการที่ 2 นั่นก็หมายความว่ารายการแรกของเราเราไม่ได้มีการใส่หมายเลขลำดับเอาไว้ ดังนั้นมันจึงมองว่าบรรทัดที่ 2 ตัวนี้คือลำดับที่ 1 ทีนี้เรามาลองใส่ลงไปที่รายการที่ 1 ดูนะครับ แล้วดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นอย่างไร เราก็คลิกเมาส์ลงไปที่บรรทัดที่ 1 ก็คือหัวข้อที่เขียนว่า symbol จากนั้นคลิก numbering เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้นี้หัวข้อที่ 2 เป็นหมายเลข 1 แต่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนลำดับเป็นหมายเลข 2 แล้ว เพราะว่ามันจะแก้ไขรายการให้เราโดยอัตโนมัติ ทีนี้เราจะใส่อีก 2 รายการที่เหลือนะครับ แน่นอนว่าหลังจากใส่ลงไปมันก็จะรันลำดับเลขโดยอัตโนมัติ คราวนี้เราจะใส่พร้อมกันทั้ง 2 รายการเลยนะครับ ก็คือแรงเงาลงไปก่อน แล้วก็ไปคลิกที่เครื่องมือที่มีชื่อว่า Numbering เช่นเดิม เห็นไหมครับ ลำดับเลขก็จะถูกใส่ลงไปโดยอัตโนมัติ คราวนี้เกิดเราต้องการที่จะแทรกลงไปหรือว่าเพิ่มต่อลำดับหัวข้อลงไป ลำดับเลขจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เราไหม มาทดลองกันดูนะครับ สมมุติว่าครู A ต้องการที่จะแทรกลงไประหว่างลำดับที่ 2 และลำดับที่ 3 นำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ที่ด้านหลัง รายการที่ 2 นะครับ Enter ลงมา เห็นไหมครับลำดับเลขจะถูกรันแก้ไขโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการลงไป ครูเอพิมพ์ลงไปคำว่า paragraph หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเพิ่มลงไปอีกเราก็สามารถที่จะ enter ลงไปได้ลำดับเลขก็จะถูกเรียงลำดับโดยอัตโนมัติเลยนะครับ และถ้าเราต้องการยกเลิกลำดับเลขมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ก็คือเราก็คลิกเมาส์ให้เคอร์เซอร์ไปอยู่ที่ หัวข้อที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่า รายการที่ 4 ที่ต้องการยกเลิก หลังจากนั้นเราก็ไปที่เครื่องมือ Numbering แล้วก็คลิกซ้ำลงไป 1 ครั้ง เราก็จะเห็นว่าลำดับที่ 4 ในหัวข้อ Numbering ตัวเลขจะหายไปแล้ว แต่ว่าเขาจะเรียงลำดับตัวเลขให้ใหม่ นะครับ ตอนนี้ Drop cap จากลำดับที่ 5 ก็จะกลายมาเป็นลำดับที่ 4 แทน 2 รายการด้านล่างที่เขียนว่า Table แล้วก็ Style Kru-A ต้องการใส่ลำดับเลขลงไปเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้มันมีช่องว่างตรงนี้มาเป็นตัวคั่นกลางเอาไว้ ถ้าเราใส่ลำดับเลข ถามว่าลำดับเลขมันจะเรียงอัตโนมัติ เป็นลำดับที่ 6 และ 7 หรือไม่ เรามาลองดูนะครับ แล้วก็แรงเงาลงไป หลังจากนั้นก็คลิกไปที่เครื่องมือตัวเดิมก็คือ Numbering ก็จะเห็นว่าลำดับเลขก็จะรันต่อโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือ 6 และ 7 เกิดครูเอบอกว่า หัวข้อที่เขียนว่า Table กับ Style ไม่ต้องการให้มันรันโดยอัตโนมัติ ก็คือเป็นลำดับ 6 และลำดับ 7 เราสามารถทำได้ไหมคำตอบก็คือเราสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็คือให้มันขึ้นลำดับเลขชุดใหม่เลย วิธีการก็คือ เหมือนการแรงเงาเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นคลิกขวาลงไปที่รายการใดรายการหนึ่งก็ได้ แล้วก็ไปหาคำสั่ง restart at one ก็คือหมายความว่าเราจะให้ทำการรันลำดับเลขชุดใหม่ลงไป เราก็ลองคลิกไปที่คำสั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นผลลัพธ์ที่เราเห็นก็คือ ลำดับที่เป็น table กับ style ก็จะเปลี่ยนเป็น 1 และ 2 นะครับ เขาจะขึ้นชุดตัวเลขชุดใหม่ให้กับเราเลย แล้วถ้าเราเกิดเปลี่ยนใจบอกว่าจะให้มันรันลำดับเลขต่อจากชุดบนเหมือนเดิม ก็วิธีการทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือคลิกขวา ลงไปที่รายการใดรายการหนึ่งที่ต้องการให้มันทำงานต่อ หลังจากนั้นไปหาคำสั่ง continue numbering continue ก็คือทำงานต่อ ให้มันเรียงลำดับต่อไปจากตัวเลขชุดที่ 1 นะครับ คลิกลงไป ก็จะเห็นว่าลำดับก็จะกลายเป็น 6 และ 7 เหมือนเดิมแล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนแปลงลักษณะของตัวเลขบ้างนะครับ ลักษณะของตัวเลขที่มันจะรันตัวเลขลงไปนั้น ไม่ได้หมายความว่ามีแต่ตัวเลขอาราบิก เราสามารถเปลี่ยนไปเป็นตัวเลขชนิดอื่นก็ได้นะครับ วิธีการก็คือ ให้เราคลิกไปที่ ตรงหัวลูกศรในหัวข้อของ Numbering จากนั้นมันก็จะมี Numbering Library ให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะ เปลี่ยนลักษณะของตัวเลขที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยไปเป็นลักษณะไหน อย่างเช่น ตัว ที่ชี้อยู่นี้นะครับก็คือรูปแบบปกติ เป็นตัวเลขอาราบิก เป็นตัวเลขอาราบิกมีวงเล็บ เป็นตัวเลขโรมัน เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตามนี้นะครับก็ลองดูสิ่งที่เราต้องการ สมมุติครูเอต้องการใช้เป็นเลขโรมัน ก็เลือกรายการนี้แล้วก็คลิกลงไป เลขโรมันก็จะรันลำดับเลขให้เราโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายเรามาดูที่การกำหนดลำดับเลขเริ่มต้น ปกติเนี่ยลำดับเลขเริ่มต้นจะสตาร์ทที่ 1 เสมอนะครับ แต่คราวนี้เกิดเราต้องการลำดับเลขเริ่มต้นที่ไม่จำเป็นต้องเป็น 1 เราก็สามารถที่จะกำหนดค่าตัวนั้นได้ วิธีการนะครับก็คือให้เรากำหนดเคอร์เซอร์ลงไปณตำแหน่งจุดเริ่มต้นที่เราต้องการจะเปลี่ยนลำดับเลขนั้น อย่างเช่นตอนนี้ครูเอกำหนดเอาไว้ที่ตรงลำดับที่ 6 แล้วก็ไปคลิกที่เครื่องมือ Numbering เช่นเดิม คลิกลูกศรลงมา แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า Set Numbering Value คลิกลงไป มันจะเกิด Dialog Box ขึ้นมา แล้วจะมีหัวข้อที่เขียนว่า Start New List แล้วก็ให้มาดูตรง Set Value to Set Value to จะถูกเซตเอาไว้ที่หมายเลข 6 เพราะว่าเราได้คลิกลงไปตรงที่ รายการที่ 6 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราลองเปลี่ยน อย่างเช่นเราใช้เป็น 10 หลังจากนั้นโอเคออกมา เมื่อเราโอเคออกมาแล้วเราก็จะเห็นว่าลำดับที่ 6 และ 7 จะเปลี่ยนไปเป็น 10 และ 11 ทันที อันนี้ก็คือการกำหนดลำดับเลขที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นด้วยหมายเลข 1 มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติครูเอไปเปลี่ยนที่ รายการแรกเลยคือ symbol จากเดิมเป็น run 1-5 คลิกลงไป คลิก set numbering value ครูเอเปลี่ยนตรงนี้เป็นเริ่มลำดับที่ 5 โอเคออกมา มันก็จะรันตัวเลขใหม่หมดเลย เมื่อกี้ เริ่มสตาร์ทที่ 1 คราวนี้ก็จะเริ่มสตาร์ทที่ 5 แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าหัวข้อ Numbering ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งใส่หมายเลขด้านหน้าทีละตัวทีละตัว แล้วเวลาแก้ไขก็ต้องมาแก้ไขทีละรายการ แต่ถ้าเราเปลี่ยนการใส่ทีละรายการมาใส่หัวข้อ Numbering การทำงานของเราจะรวดเร็ว แล้วก็ป้องกันความผิดพลาดได้ด้วยนะครับ ลองนำหัวข้อ Numbering ตัวนี้ไปทดลองเล่นกันดู เกิดปัญหาอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามคลิป YouTube นี้ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครูเอสอนทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ